จากการเล็งเห็นปัญหาทางด้านการศึกษาที่เกิดขึ้นใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ได้เป็นจุดเริ่มต้นและความคิดอุดมการณ์ที่มุ่งมั่นจะสร้างคุณภาพทางการศึกษา โดยเฉพาะทางด้านการศึกษาสายอาชีพของนายปรีชาเวชศาสตร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงปัตตานี จังหวัดปัตตานี โดยหวังสร้างเยาวชน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้มีระดับการศึกษาทัดเทียมกับพื้นที่อื่น โดยเน้นการสงวนอัตลักษณ์ที่แตกต่าง แสวงหาจุดร่วม โดยถือคติที่ว่าคิดต่างกันได้ แต่อย่าคิดแยกกัน โดยหวังสร้างแผ่นดินนี้เพื่อให้เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน
จุดเด่นๆของท่านผอ.ปรีชานั้นก็คือว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงในการที่จะลงไปทำงานให้ลึกถึงพื้นที่ลึกถึงประชาชนผลพวงจากการที่ผอ.ปรีชามาบุกเบิกนะครับแล้วก็สร้างสิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิทยาลัยประมงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพการทำงานให้นั่งในใจคนได้นั้นถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่จะทำง่าย
และนี่คือยอดครูผู้มีอุดมการณ์ผู้ที่ยอมทุ่มเทเสียสละและไม่ย่อท้อ และคู่ควรแก่รางวัลแห่งเกียรติยศยอดครูผู้มีอุดมการณ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก